ร่วมตามรอยศรัทธาโดย ยาสีฟันซอล เกลือซอลส์ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์กลิ่นปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ ซอลส์เค็มแต่ดี
ช่วงเส้นทางศรัทธา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามรอยศรัทธาค่ะ รายการท่องเที่ยวสักการะตามความเชื่อและศรัทธาแห่งหลักศาสนาอย่างแท้จริง กับดิฉันเชอรี่มนัญญาคุปัตธรรมค่ะ เรายังคงอยู่กับเรื่องราวการตามรอยพระพุทธเจ้าในการเสด็จเยือนดินแดนสุวรรณภูมินะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความน่าอัศจรรย์ของพระพุทธองค์ ที่ก่อให้เกิดงานพุทธศิลป์ชิ้นสำคัญนะคะ นั่นก็คือเงาพระพุทธเจ้าที่ถูกแกะสลักโดยพระปุณณเถระพระสงฆ์ไทยองค์แรกค่ะ หรือว่าที่เรียกดินแดนแห่งนั้นว่าดินแดนสุวรรณภูมิ ที่ถ้ำฤาษีเขางู วัดราชสิงขร จังหวัดราชบุรีค่ะ หรือจะเป็นรอยพระพุทธบาทที่พระพุทธเจ้าได้ประทับไว้บนโขดหิน ตามคำขอของคนน้ำนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็เป็นเครื่องสักการะที่มีให้เราได้เห็นจนถึงปัจจุบัน ที่เกาะแก้วพิสดารจังหวัดภูเก็ตค่ะ หรือว่าจะเป็นโบราณวัตถุต่างๆที่ถูกขุดค้นพบบริเวณวัดเพชรพีหรือว่าวัดเพชรพลีจังหวัดเพชรบุรีนะคะที่สามารถขุดค้นพบกระเบื้องจานจารึกเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันแสดงความยาวนานของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยค่ะ และอย่างที่เชอรี่ได้บอกคุณผู้ชมไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าในสัปดาห์นี้ค่ะเชอรี่จะพาคุณผู้ชมมาตามรอยศรัทธากันที่เขาสัจพันคีรีนะคะสถานที่ที่จารึกได้กล่าวไว้ว่าพระพุทธองค์ได้เสด็จยังเขาสัจพันคีรีและประทับรอยพระพุทธบาทเพื่อให้คนรุ่นหลังได้รับรู้และก็ได้สักการะค่ะสถานที่แห่งนั้นก็คือวัดพระพุทธบาทนั่นเองค่ะด้านในจะเป็นยังไงนะคะตามเชอรี่เข้าไปเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเชอรี่ก็อยู่กับพระมหาสุชาติค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะเจ้าค่ะหนูอยากจะทราบถึงประวัติความเป็นมาของวัดพระพุทธบาทแห่งนี้เจ้าค่ะ
วัดพระพุทธบาทนี่ก่อนที่จะ ก่อตั้งเป็นวัดพระพุทธบาทนี่มีการค้นพบ
ค่ะ
เจอรอยพระพุทธบาท ซึ่งเปรียบเสมือนกับตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ก่อนที่จะค้นพบเนี่ยมีคณะสงฆ์เนี่ยจากเมืองไทยก็คือจากสยามเนี่ย
เจ้าค่ะ ค่ะ
ได้เดินทางไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่ลังกา
ค่ะ
พอไปถึงยังเมืองลังกาเสร็จ ทางลังกาก็แจ้งว่าที่จริงแล้วเนี่ยดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยก็มีรอยพระพุทธบาทอยู่ทำไมถึงจะต้องมาที่ลังกานี่ด้วย
อืมค่ะ
ซึ่งตอนนั้นพอพอได้ข่าวแล้ว ทางคณะสงฆ์ไทยที่ไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่ลังกาเนี่ยก็กลับมา แล้วก็มาแจ้งให้ทางสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเนี่ยได้รับทราบ
ค่ะ
สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมก็เลยมีประกาศออกไปใครผู้ใดค้นพบ
รอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาท
ค่ะ
ก็จะมีสินไหมหรือน้ำใจอะไรที่จะมอบให้ต่างๆ
ค่ะ
ก็ ในขณะนั้นเนี่ยข่าวได้ป่าประกาศออกไป พอดีตรงนี้เนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเป็นป่าแล้วก็มีสัตว์เป็นจำนวนมากมีการล่าสัตว์ซึ่งพรานในสมัยนั้นเนี่ยชื่อว่าพรานบุญนะ
ค่ะ
ก็ออกมาล่าสัตว์มาล่าสัตว์เสร็จแล้วก็ยิงยิงสัตว์เนี่ย ได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
บางตัวที่ที่ที่ถูกในที่ฉกรรจ์ก็สิ้นชีวิตลงแต่บางตัวที่โดนที่ได้รับบาดเจ็บหลายๆที่เนี่ยก็วิ่งหลบเข้ามาเข้ามาด้านเนี้ยซึ่งตอนนั้นยังยังไม่เป็นในสภาพแบบนี้ยังไม่มีพระมณฑปเป็นป่าทึบ
ค่ะ
เอ่อเนื้อตัวนั้นหรือสัตว์ตัวนั้นเนี่ยก็กระโดดลงไป ตอนนั้นรู้สึกว่าเออที่ที่ได้รับทราบมาว่าจะเป็นแอ่งน้ำ
ค่ะ
เป็นแอ่งน้ำแล้วก็เนื้อตัวนั้นที่ถูกถูกทำร้ายเนี่ยก็กระโดดลงไปในในแอ่งน้ำแล้วพอกลับขึ้นมาเสร็จเนี่ยเนื้อตัวก็ไม่มีไม่มีแผล
อ
ก็หายเออนายพรานก็เลยเกิดการสงสัยก็เลยมามาพิสูจน์ดูพอมาพิสูจน์ดูก็เห็นว่าเป็นรอยรอยเท้า
ม เป็นรอยเท้ารอย อืมค่ะ
แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตาธรรมจักรแล้วก็เอ่อมงคลร้อยแปดประการอยู่
ค่ะ
ก็เลยแจ้งข่าวไปยังกรุงศรีอยุธยาหลังจากนั้นทราบถึงสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม
ค่ะ
ก็ได้เข้ามาสำรวจแล้วก็ได้ประกาศประกาศขึ้นว่าเอ่อได้ค้นพบรอยพระพุทธบาทขึ้นณดินแดนสุวรรณภูมิคือสยามประเทศแล้วก็เลยส่งข้าราชการเอ่อมาดูแลเป็นหมู่บ้านที่เราเรียกว่าหมู่บ้านขุนโขน
ค่ะ
พอมาดูแลเสร็จก็มีการทนุบำรุงมีการสร้างมณฑปซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นขนาดใหญ่แต่ก่อนเนี่ยจะเล็กจะไม่ใหญ่จะทำครอบไว้เฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่พักของสงฆ์เนี่ยก็จะอยู่ด้านบนนู้นแล้วก็พอหลังจากนั้นมาก็มีการพัฒนามาเรื่อย
ค่ะ
เอ่อตั้งแต่รัชกาลที่สามมารัชกาลที่ห้าก็มีการสร้างพระมณฑป
ค่ะ
แล้วมีการบูรณะมาเป็นลำดับขั้นตอนแล้วก็วัดพระพุทธบาทเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ็ดวัดที่เป็นวัดที่เป็นราชวรมหาวิหาร
ค่ะ
ก็คือเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกอุซึ่งมีอยู่เจ็ดวัดในประเทศไทยนี้ก็มียกตัวอย่างเช่นวัดพระพุทธบาทแล้วก็วัดพระพุทธชินราช
ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยพอพอค้นพบแล้วก็มีการก่อสร้างพระมณฑปมาเป็นขั้นตอนแล้วก็มีประเพณีเกิดขึ้นหลายอย่างเช่นประเพณีตักบาตรดอกไม้แล้วก็เกิดการมีประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทซึ่งในสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะนมัสการรอยพุทธบาทเนี่ยจะเปิดให้เข้าสักการะได้เพียงแค่สามเดือน
อืมเพราะอะไรเจ้าคะ
เอ่อเป็นประเพณีเพราะว่าช่วงนั้นป่าแถวนี้จะเป็นป่าทั้งหมด
อืม
จะไม่มีบ้านคนแล้วการเดินทางการเข้าออกอะไรต่างๆเนี่ย
ลำบาก
จะลำบากจะเป็นเป็นเกวียนเป็นเกวียนแล้วก็เป็นพวกเรือที่จะเข้ามาคนส่วนใหญ่ที่จะมาเนี่ยจะไม่มีที่พัก
ค่ะ ค่ะ
แถบนี้เนี่ยบางคนมาเสร็จแล้วก็จะมาค้างแรมถึงห้าวันหกวันเจ็ดวันแปดวันแล้วก็บางคนก็มาเกิดไข้ป่าล้มตายกันที่นี่ก็มีแต่ปัจจุบันเนี่ยถนนหนทางได้มีการตัดผ่านมาแล้วไปยังเมืองลพบุรี
ค่ะ
ก็เลยถนนหนทางสะดวกขึ้นก็เลยมีการเปิดให้นมัสการจนถึงปัจจุบันและทุกวัน
ค่ะ
ประเพณีก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงก็คือการนมัสการรอยพุทธบาทเนี่ยก็อำนวยความสะดวกให้กับสาธุชนที่เดินทางมาได้ทุกๆวันเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีรถส่วนตัวมีรถประจำทางอะไรที่เดินทางเข้าถึงและเร็ว
ค่ะ
รวดเร็ว
ค่ะงั้นเชอรี่อยากจะนิมนต์พระอาจารย์นะคะช่วยพาเข้าไปสักการะด้านในหน่อยได้ไหมเจ้าคะ
ได้ได้เจริญพรเชิญด้านใน
เจ้าค่ะ
พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อว่าน้องเชอรี่จะพาเข้าไปชมอะไรบ้างในวัดพระพุทธบาทแห่งนี้สักครู่เดียวค่ะ
ทำไมเกลือไฮเปอร์โทนิกซอลไม่เหมือนใคร
เกลือซอสดีจริง
สำหรับผมนะ เกลือซอสดีสุด
เค็ม
ใช่สุด
ก๊อปไม่ได้
ชัวร์สุด มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ซอส
ซอสเฟรช
ของแบบนี้พูดไม่ได้หรอกต้องไปลองเอง
ทำไมใครๆต้องใช้ซอล
เวลาทำงานเวลาเข้าฉากก็จะต้องมีฉากที่แนบชิด แต่เราก็ไม่กลัวค่ะ รู้ไหมทำไม คุณล่ะ กล้าไหม
ร่วมตามรอยศรัทธาโดย ยาสีฟันซอล เกลือซอล มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์กลิ่นปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ ซอลเค็มแต่ดี ใหม่ นีเวียซัน Immediate Protect ช่วยปกป้องทันทีที่ใช้
ช่วงอัศจรรย์แห่งศรัทธา
ตรงนี้ในอดีตเนี่ย
ค่ะ
จะมีบันไดที่โยมเห็นอยู่สามช่องเนี่ยในอดีตจะมีอยู่ช่องกลางช่องเดียว บันไดช่องกลางช่องนี้เนี่ยสร้างในสมัย รัชกาลที่สี่
เจ้าค่ะ
และพอหลังจากท่าน สิ้นพระชนม์แล้วก็ สมเด็จพระปิยมหาราชเนี่ยก็มาสร้างบันได
เพิ่มอีก
อีกสองช่องเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
คติในการสร้างก็คือจำลองการเสด็จลงจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่พระพุทธเจ้าไปโปรดพุทธมารดาแล้วเสด็จลงมาก็จะมี จำลองเป็นบันไดแก้วบันไดเงินบันไดทอง
ค่ะ
อ่า ที่ที่คุณโยมเห็นอยู่นี่เนี่ย
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยเขาเรียกว่าจะจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าเขายนต์
เขายนต์
เขายนต์ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่าจะมียอดเจดีย์
ค่ะ
ขึ้นเป็นหลายขั้นตอนแล้วก็ด้านบนก็เคยมียอดเจดีย์อยู่แล้วก็ พังไป
ค่ะ
ซึ่งเจดีย์ตรงนี้เนี่ยต่างจากสถูปที่อื่น
ยังไงเจ้าคะ
เพราะว่าลักษณะของเจดีย์ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีอัฐิ
อืม ค่ะ
จะเป็นของที่พวกไว้พระพุทธรูปไว้ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
เพื่อจะนำมาเนี่ยหมายถึงเป็นตัวแทนในการสักการะรอยพระพุทธบาทถึงจะได้สร้างสิ่งเหล่านี้เอาไว้จะเป็นพวกพระพุทธรูปแล้วก็สิ่งมงคลต่างๆที่ในอดีตโบราณเชื่อกันว่าเป็นเป็นเรื่องของการสักการะ
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้พระที่นั่งเย็น
ทำไมถึงชื่อว่าพระที่นั่งเย็นนะเจ้าคะ
อันนี้ เวลาที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยการที่พระมหากษัตริย์มา ตรงนี้จะเป็นที่โล่ง
ค่ะ
เวลาที่พระบาทสมเด็จทุกพระเจ้าอยู่หัว ทุกๆพระองค์เสด็จมาเนี่ยจะไม่จะจะไม่มีที่ประทับในระหว่างที่รอการสักการะ
ค่ะ
ก็สร้างหอเย็นขึ้นมานี้ไว้เพื่อประทับรอเพื่อที่จะเข้านมัสการรอยพระพุทธบาท
ค่ะ
ตรงนี้เรียกว่า วิหารเปลื้องเครื่อง
ค่ะ
ในสมัยก่อนสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมหรือพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์เนี่ย เวลาที่เสด็จมาจากพระนครกรุงศรีอยุธยาเนี่ย
ค่ะ
เชื่อกันว่าพระพระมหากษัตริย์เนี่ย ทรงเครื่องแล้วเนี่ยหมายถึงว่า ในลักษณะว่าปกครองบ้านเมือง
ค่ะ
ก็จะมีการแปดเปื้อนในเรื่องของการลบราฆ่าฟันก่อนที่จะขึ้นนมัสการรอยพุทธบาทก็จะมีการเปื้องเครื่องทรง
อืม
เพื่อให้เกิดการบริสุทธิ์
ค่ะ
หมายถึงว่าเครื่องทรงของพระองค์เนี่ยอาจจะเข้าใจว่า เอ่อเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ปกครองแผ่นดินอาจจะมีการลบราฆ่าฟันอะไรในลักษณะนี้แต่พอเวลาจะเข้ามาบูชานมัสการรอยพุทธบาทก็ต้องเปลี่ยนเครื่อง
ค่ะ
ในลักษณะว่าควรจะเหมาะสมแก่การนมัสการรอยพุทธบาทตรงนี้ถึงจะเป็นจุด เปลี่ยนเครื่องทรงเขาเรียกว่าวิหารเปลื้องเครื่อง
เจ้าค่ะ ค่ะ
อันนี้ทำจากหินสบู่ แล้วก็โยมสังเกตดูว่าศิลปะจะไม่เหมือนกัน
ทำไมถึงไม่เหมือนกันเจ้าคะ
ก็คือศิลปะรวมอยุธยา รวมรัตนโกสินทร์เนี่ยศิลปะโยมลองดูก็แล้วกันว่าศิลปะแต่ละที่จะไม่เหมือนกันแต่ว่าทุกอย่างจะทำด้วยหินสบู่ทั้งหมด
ค่ะ หินสบู่
และที่ปลายที่ปลายยอดฉัตรดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นทองคำแต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนลง
ค่ะ
ขอเจริญพรอันนี้คือพระธาตุพนมจำลอง
ค่ะ
ซึ่งจำลองมาจาก พระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนม
ค่ะ
ที่จำลองมา ผู้ที่สร้างจำลองมาก็คือ สมเด็จพระปิยมหาราชหรือพระพุทธเจ้าหลวง สร้างมาไว้เพื่อนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในประเทศเนี่ยเอามาไว้รวมกันแล้วนมัสการถวายสักการะรอยพระพุทธบาทก็เลยมาสร้างเป็นพระธาตุพนมจำลองขึ้นและในส่วนในองค์นี้ก็จะมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสมัยโบราณของมีค่าต่างๆก็จะเก็บ เก็บบรรจุไว้ภายในนี้
ในส่วนนี้จะเรียกว่าวิหารจีน
ในส่วนนี้ที่เราเรียกว่าวิหารจีนเนี่ย
เจ้าค่ะ
ในอดีตเนี่ยเรียกว่าวิหารคลังล่าง
อืม
วิหารจีนตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญก็คือในสมัยก่อนผู้กำกับการพระพุทธบาทเนี่ยได้มาสร้างประเพณีขึ้นที่นี่ก็คือมีการนำเอาเทวรูปสักการะของชาวไทยเชื้อสายจีนหรือคนจีนเอามาไว้ที่นี่แล้วก็มีการจดลิขสิทธิ์เอาไว้ว่ามีที่นี่ที่เดียว
เชื้อสายจีน ค่ะ
คนจีนทั้งฮ่องกงทั้งมาเลเซียแล้วก็ไต้หวัน หมาเก๊า สิงคโปร์
ค่ะ
ทุกปีจะต้องมาที่นี่
อืม
มามีความเชื่อกันว่า เป็นพาสปอร์ตสวรรค์
ค่ะ
คนเชื้อสายจีนทั้งหมดจะต้องมาขึ้นมาทำพาสปอร์ตตรงนี้เพื่อที่จะผ่านขึ้นไปยังสวงสวรรค์จะมีที่เดียวในประเทศไทยก็คือที่นี่วัดพระพุทธบาท
ค่ะ ค่ะ
นี่คือในปัจจุบันนี้เรียกว่า พิพิธภัณฑ์
ค่ะ
ซึ่งในสมัยอดีตเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าวิหารหลวง
ค่ะ
เวลาที่สมเด็จพระพระเจ้าทรงธรรมเนี่ยเสด็จมาพักที่พระราชวังตรงเนี้ย
ค่ะ
ที่เราเห็นเนี่ยคือพระราชวังท้ายพิกุล
ค่ะ
ด้านหลังเนี่ยที่มีกำแพงกั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เวลานั้นที่เสด็จมาเนี่ยจะเสด็จมา หลายวัน
ค่ะ
ก็จะออกว่าราชการ ที่นี่ ลักษณะตรงนี้เนี่ยในอดีตเนี่ยวิหารตรงนี้จะเป็นทรงเก๋งจีน
ค่ะ
นะเป็นศิลปะอยุธยา ก็ให้โยมสังเกตดูว่าเออการแกะ
สลักลวดลาย
การแกะ ไม้ประตูหน้าต่างเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นศิลปะในยุคของอยุธยาแล้วก็จะมีการลงรักปิดทอง
ค่ะ
นะอย่างดีแล้ว ดูทรงหลังคาดูทรงหน้าบัน ก็จะเห็นศิลปะของอยุธยาโดยชัดเจน
ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นของเดิมของเก่า
ของดั้งเดิม
ค่ะ
เราก็ได้เห็นส่วนสำคัญต่างๆภายในวัดพระพุทธบาทแห่งนี้กันไปพอสมควรแล้วนะคะ พักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาสักการะรอยพระพุทธบาทในรายการตามรอยศรัทธาค่ะ
ทำไมเกลือไฮเปอร์โทนิกซอลไม่เหมือนใคร
เกลือซอสดีจริง
สำหรับผมนะ เกลือซอสดีสุด
เค็ม
ใช่สุด
ก๊อปไม่ได้
ชัวร์สุด มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ซอส
ซอสเฟรช
ของแบบนี้พูดไม่ได้หรอกต้องไปลองเอง
อืม
S A L Z ความสนุกพร้อม แต่คุณไม่พร้อม เพราะต้องรอครีมกันแดด ยี่สิบ นาที ใหม่ Nivea Sun Immediate Protect ช่วยปกป้องทันทีที่ใช้ ไม่ต้องรอ ไม่เหนียวเหนอะหนะใหม่ Nivea Sun Immediate Protect
ทำไมใครๆต้องใช้ซอลส์
เวลาทำงานเวลาเข้าฉากก็จะต้องมีฉากที่แนบชิด แต่เราก็ไม่กลัวค่ะ รู้ไหมทำไม คุณล่ะ กล้าไหม
ร่วมตามรอยศรัทธาโดย ยาสีฟันซอล เกลือซอลส์ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์กลิ่นปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ ซอลส์เค็มแต่ดี
ช่วง สุขแห่งศรัทธา
นี่คือรอยพระพุทธบาท
เจ้าค่ะ
พื้นที่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นรอยพระพุทธบาท แล้วก็ ไอ้ส่วนที่ส่วนที่ทำตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
คือการกัน การไม่ให้คนเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
จะลงไปแล้วก็จะทำให้รอยเนี่ยเกิดการเสียหาย
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ทำจากทองคำ
อืม
และด้านในก็มีการฝังพลอยฝังเพชรที่หุ้มเอาไว้เพื่อไม่ให้ คนได้เห็น แล้วก็ด้านล่างเนี่ย จะเป็นการกลัวกลัวรอยจะเกิดการเสียหายและชำรุด
ค่ะ
เล่ากันในอดีตว่าได้มีการ เอา ปิดเอาไว้
อืม
ส่วนนี้เราถึงจะไม่เห็นรอยชัดเจน
ค่ะ เพราะว่าได้ทำการเอาหินปิดเอาไว้
นะเพราะว่า ก็ในลักษณะ เล่าขานกันมาอย่างนั้น
ค่ะ วันนี้นะคะหนูต้องขอกราบขอบพระคุณพระมหาสุชาติมากๆนะเจ้าค่ะที่มาร่วมพูดคุยให้ความรู้แล้วก็พาเที่ยวชมสถานที่วัดพระพุทธบาทแห่งนี้เจ้าค่ะขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้แนะนำครอบครัวนิดนึงนะคะ
คุณแม่เยาวภาภูเขาแก้ว
ค่ะ คุณคุณคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุเก้าสิบสองแล้ว
เก้าสิบสอง โอ้โหได้มาทำบุญที่นี่ด้วยนะคะ อยากจะถามถึงความรู้สึกนิดนึงค่ะว่า ความรู้สึกที่เราได้มาสักการะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึก
ศรัทธาในขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ่ะ ก็รู้สึกว่าที่นี่เป็นรอยรอยรอยพุทธบาทของท่านก็จะมีโอกาสก็จะมาสักการะทุกปีก็พาคุณแม่มาด้วย
ค่ะ
มาทุกปี
ค่ะ อยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ก็ท่าน ก็พุทธศาสนิกชนทุกคนถ้าใครมีโอกาสก็ น่าจะมาสักการะบูชาที่นี่ครับเพราะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่
ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นเป็นรอยพระพุทธบาท
ชีวิต
ค่ะ
ที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนอื่นหนูขอแนะนำให้ให้ท่านแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันนะคะ
ผมครับผมเป็นคณะครูนะครับจาก
ค่ะ
โรงเรียนบ้านปากดุกผมนายนิรศักดิ์นารีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากดุกอำเภอหล่มสัก
ค่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ประทับใจนะครับที่มีโอกาสได้แวะมา มาเที่ยวที่นี่นะครับเพราะเป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะอ๋อ เป็นครั้งแรก
เด็กก็ครั้งแรกคณะครูก็ครั้งแรกนะครับเพราะปกติแล้วไปทัศนศึกษาจะจะผ่านไปแล้วก็จะไปแถวโน่นครับชายทะเลบ่อย
ค่ะ
ก็มาวันนี้ไม่มีโอกาส
แต่ไม่ได้มีโอกาสแวะที่นี่
แล้วก็รู้สึกประทับใจ
ค่ะ สวัสดีครับ <laughs> ไม่ต้องคุณครูเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่มาคุยกับน้องคนนี้ดีกว่า แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมชื่อเด็กชายกฤษณพล ขุนเพชร ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านปากดุกครับ
อืม พี่อยากจะถามถึงความรู้สึกของเราที่ได้มากราบสักการะรอยพระพุทธบาทในวันนี้ครับ
ผมดีใจที่ได้มาครับ เพราะ ได้มาเป็นครั้งแรกครับ
เป็นครั้งแรก เราเราเรารู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขไหมที่เราได้สักการะรอยพระพุทธบาท อืม แล้วเพื่อนๆล่ะมีความสุขไหมคะ มีค่ะ แล้วจะมากันอีกไหม <laughs> เสียงอ่อยๆเนาะ เดี๋ยวถ้าคุณครูพามาหนูก็คงมาเนาะใช่ไหมนะ อ่า โอเค เดี๋ยวลาท่านผู้ชมเลย สวัสดีครับอีกรอบนึง
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องด้วย บ๊ายบาย เรื่องราวต่างๆ บนกระเบื้องจานนะคะล้วนแล้วแต่มีความเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้า ในการเสด็จเยือนดินแดนสุวรรณภูมินะคะ หรือว่าเป็นเมืองไทยในอดีต ซึ่งมีข้ออ้างอิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือว่าโบราณวัตถุที่เชอรี่ได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ซึ่งเท่าที่ปรากฏรอยพระพุทธบาทนี้ย่อมแสดงให้เห็นเป็นหลักฐาน พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระองค์ว่าได้เสด็จตั้งแต่ใต้สุดจนเหนือสุดของดินแดนสุวรรณภูมิ จึงเสด็จเพื่อทรงเหยียบแสดงรอยพระบาท เป็นประจักษ์พยานไว้ที่เขาสัจพันคีรี จังหวัดสระบุรีค่ะ และที่เกาะแก้วพิสดารจังหวัดภูเก็ตนะคะ หรือที่เรียกว่านิมมทานทีค่ะ ซึ่งเป็นที่เลื่องลือมานานนะคะ จนถึงประเทศลังกาและชมพูทวีปค่ะ เพราะคำในอรรถกถาได้ยืนยันไว้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะอิ่มเอมใจ หรือว่าอยากจะตามรอยศรัทธาในรูปแบบของเราเองนะคะ สามารถติดต่อนะคะมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของเชอรี่และรายการตามรอยศรัทธาแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ค่ะ ทุกวันเสาร์เวลา เก้าโมงครึ่งทางช่อง Nation Channel นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
ดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ ให้คุณครูแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่ออาภาทองป้องค่ะ
ค่ะ
เป็นคุณครูอยู่โรงเรียนชุมชนวัดไทยงามค่ะ
ความรู้สึกที่คุณครูได้สักการะรอยพระพุทธบาทคุณครูรู้สึกยังไงบ้างคะ
เอ่อรู้สึกเลื่อมใสและศรัทธาใน ในรอยพระพุทธบาทนะคะรู้สึกว่าเวลาเรามานมัสการแล้วเรารู้สึกมีความสุข
อยากให้คุณครูฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะว่าอยากจะเชิญชวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณครูฝากได้เลยค่ะ
อยากให้มากราบนมัสการรอยพระพุทธบาทซึ่งเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็ มีมาตั้งแต่สมัยนานหลาย
อืมค่ะ
เป็นเป็นเป็นพระพุทธบาทที่อะไรล่ะ ที่ของแท้
ค่ะ ที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จเยือนดินแดนสุวรรณภูมิ
อ่าที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จเยือนได้มาประทับรอยไว้ที่นี่
ค่ะ
ร่วมตอบคำถามรอยยิ้มแห่งศรัทธาโดย ยาสีฟันซอล ถามว่าใครเป็นผู้ค้นพบรอยพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี หนึ่ง พรานบุญ สอง พรานมี ส่งคำตอบมาได้ที่ Facebook รายการตามรอยศรัทธา ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับของที่ระลึกจากยาสีฟันซอล ยาสีฟันซอล เกลือซอล มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลิ่นปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ ซอล เค็มแต่ดี